นี่เขาบอกว่าเป็นกล่องสุ่มแบบร้านลึกในป่าลับคือยังไงนะเป็นของแปลกเหรอไม่ให้ทุกคนเห็นดิกันเราเห็นคนเดียว คืออะไรอะ สวัสดีค่ะซอฟค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาแกะกล่องสุ่มนี่เลยจุดๆกล่องใหญ่มากค่ะทุกคนคะคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นกล่องสุ่มที่ประหลาดมากซอฟก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีนะคะแล้วก็แอบไปซื้อมาโดยที่ไม่ได้บอกว่าเป็นซอฟเองไปซื้อนะคะก็คือส่งมือปริศนาไปซื้อมาให้เรานี่เขาบอกว่าเป็นกล่องสุ่มแบบอะไรนะร้านลึกในป่าลับคือยังไงนะเป็นของแปลกเหรอคือซอฟยังไม่รู้เลยนะว่า category ของในกล่องเนี่ยคือเราจะเปิดมาเจออะไรมันไม่ใช่แบบกล่องสุ่มเครื่องเขียนกล่องสุ่มตุ๊กตากล่องสุ่มกระเป๋ามันก็ไม่ใช่อ่ะเขาบอกกล่องสุ่มลึกในป่าลับไปคิดว่าเป็นอะไรเราดูจากอันเนี้ยคือต้นคริสต์มาสป่ะถ้าเขาให้ต้นคริสต์มาสมาคือเจ็บใจเลยนะคือนี่อุตส่าห์แบบว่าลงทุนซื้อมาตกแต่งบ้านเลยนะเนี่ยแล้วแบบกล่องเขาใหญ่มากอะทุกคนแล้วสูงมากด้วยแล้วก็มีคำว่าขอบใจเผื่อใครถามก็คือซอฟไม่ได้เขียนนะคือตอนมาเขาก็เขียนเองนะนี่คือเขาขอบคุณที่เราอุดหนุนสินค้าเขาอะไรอย่างงี้ป่ะ
น่าจะใช่
ขอบใจค่ะขอบคุณค่ะเขาบอกว่าจะมีของชิ้นใหญ่มากๆ1ชิ้นขนาดกลาง1ชิ้นแล้วก็ขนาดเล็กสุ่มๆกันมา 3-5 ชิ้น ก็มันไม่ได้หนักมากไงเราเลยมองว่าเป็นไปได้เป็นต้นคริสต์มาสฮัลโหล ว่าไงออสการ์นะพวกคุณเป็นอะไรกันมาซุ่มมือข้างหลังนานี้อยากจะมาเกาะกล่องสุ่มกับมามีปะนานี้แกะกล่องสุ่มปะขอเล็บหน่อยจะตัดกล่อง นี่เลยชิ่งเอาไว้นะฉันว่าก่อนกล่องขาดอะฉันต้องได้แผลก่อนแน่เลย สำหรับกล่องนี้นะคะราคา750 บาทแล้วเขาบอกว่าของข้างในอ่ะได้บึ้มกว่า750แน่นอนนะคะก็ธรรมชาติกล่องสุ่มเนาะเรามาดูกันดีกว่าชื่อดึนชื่อดึนดึนแต่เป็นกล่องทรงยาวๆนะเอ็ดดี้อยากกินต้นไม้เอาละนะ1 2 3ไม่ให้ทุกคนเห็นดีกันเราเห็นคนเดียว คืออะไรอะไม่รู้จะหยิบอะไรก่อนเลยอะที่เราสะดุดตามากน่าจะเป็นชิ้นเล็กที่เขาแถมมาให้แล้วรู้สึกเจ็บใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรามีอยู่แล้วชิ้นหนึ่งไงล่ะ นี่มันหลอกหลอนมาจากซื้อมาเพื่อเป็นตระกูลแบบซีรีส์ปลาเหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเจอในซื้อมาเพื่อไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะอ่ะมันไว้ไงอันไหนห้อยได้ไหมมีปลาห้อยต้นคริสต์มาส ชิ้นที่สอง ผ้าปิดตา
นี่มันตัวที่เป็นมีมนี่
หรอ ที่มันเป็นมีมใช่ไหม อย่างเงี้ย <laughs> โหมันรัดตามากเลยเนี่ยคือนอนไม่หลับอ่ะเพราะว่าโดนกดตามากเกินไปหรือว่าจริงๆเขาเป็นไอ้นี่แบบที่คาดหัวแบบเวลาล้างหน้า
ไม่น่า <laughs> เพราะว่ามันโดนน้ำไม่ได้ไงสอง
อ๋อก็จริงมันควรจะเป็นที่ปิดตานะคะแต่ว่าคาดไปเถอะให้เรารู้สึกมีตาเพิ่มขึ้นเอ็ดดุม
แค่จุ่มกิน
มีแมวเนียนอยู่ตรงนี้ จุ่มมันชอบอย่าค่ะปากหนูอะทำไมร้านเขาถึงชื่อร้านลึกในป่าลับอะคือเขารวมของแปลกเหรอ
เป็นไปได้
แปลกบ้าอันเนี้ย
ก็แปลกด้วยรูปร่างของมัน
เป็นกบที่เป็นมีมเนาะเห็นกันบ่อยๆนะคะอันนี้นะอ่ะชิ้นต่อมาเดินเราอยู่กับเบาะแมวทำอะไรเหรอ
ที่เห็นใน ad โฆษณาเฟซบุ๊กเลยจะซื้อว่าเป็นของจับของขวัญ
นี่คอนเทนต์เลย
ไม่ต้องเลยจบแล้ว
กำลังจะ
อ๋อกำลังจะซื้อคือพวกเราจะมีจับฉลากของขวัญปีใหม่กันในบริษัทใช่ไหมคะแล้วนี่แบบเราตั้งงบกันอย่างดีเลยนะน้องเขาเล็งแล้วเดี๋ยวจะซื้ออันนี้มาจับร้านลึกในป่าลับจัดสรรให้คุณเฮ้ยเหมือนเขารู้ว่าปลานี่ฉันก็มีใช่ป่ะอันนี้น้องเขาก็จะซื้อนี่ขนลุกแล้วนะไสยศาสตร์หรือเปล่าอันนี้คือเป็นหมอนรองนั่งปะ
ใช่ใช่
สำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบอยากจะนั่งทับแมวของคุณนะคะแล้วคุณก็รู้สึกเกรงใจแมวของคุณอันไหนลองหน่อยสิหุยนุ่มมากแต่มองไกลๆแล้วมันดูเหมือนเราทำบาปเหมือนกันเนาะนั่งทับแมวแบะไม่ได้แบบโฟมมันเหมือนมีความแบบ memory foam อะไรอย่างเงี้ยมันจำดูนะมันจะนูนขึ้นใช่ป่ะแล้วเราก็เฮ้ยนุ่มมากเลยเอ็ดดี้แม่นั่งทับแมวเก่งเปล่าแม่นั่งทับแมวด้วยนะเดี๋ยวอยากจะนั่งแล้วมีหางออกมาได้ไหมไม่ได้หางออกมาตรงกลางมันดูไม่ดีเลยจริงๆไม่ต้องนั่งกับพื้นก็ได้เอาไปลองเบาะอะไรก็ได้นะคะที่อยากจะเสริมให้ความนุ่มกับก้นของเรานะคะชิ้นต่อมาค่ะเอาชิ้นเล็กๆก่อนนะเดนเดนเดน ทุกคนขำอะไรกันอะ
มันเป็นที่ห้อยต้นคริสต์มาสอีกอันหนึ่ง
มันคือตัวอะไร
มันคืองูหรือมันคือพยาธิหรือมันคือตัวอะไรคะทุกคน
เหมือนวอร์มเมดไง
เหมือนวอร์มเมดอะเราได้ห้อยต้นคริสต์มาสอีกอันหนึ่ง
เอ็ดดี้สนใจ
โอ้ยเอ็ดดี้ชอบพี่คนนี้เหรอคะอุ้ยเอ็ดดี้สนใจ อู้เกี่ยวไปเลยเกี่ยว
เฮ้ยมันมีชื่อ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อว่าพวงกุญแจงานวิตถู
พวงกุญแจงานวิตถู
ใช่
วิตถูอะนะ
งูวิตฐาน
อะไรนะ
พวงกุญแจงานวิตถู
งานวิตถูงูวิตฐานโอ้ยอะไรเนี่ยเอาไว้บนหัวอย่างเงี้ยเหรอแบบจิ้ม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 
หน้าตามันวิตฐานตรงไหน
จิ้มจิ้ม หน้าตาของกันน่ารักอะหน้าตาอย่างนี้วิตฐานเหรอ
อ๋อมันม้วนได้
อ๋อมันดัดได้ด้วยเอ้ยสนุกอะ
เดี๋ยวเราอ่านคำโปรยให้ฟังนะเขาบอกว่าพวงกุญแจงานวิตถูใครบ้างจะไม่อยากห้อยพวงกุญแจหัวฟูตัวยาวหัวทู่ตัวเขื่องไซส์คองโกกาน่าแต่ว่าจะด้วยเรื่องขนาดของงูนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับเขตภูมิภาคและชาติพันธุ์แต่ท้ายที่สุดแล้วการใช้งานนั้นสำคัญเพราะถ้างูอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่แข็งขันขยันยิ่งมันจะทำให้เกมสว่างที่ร้อนเป็นไฟของคุณมอดหมดทันที
ไม่เกี่ยวอะไรกับพวงกุญแจงูงานวิตถูอยู่ที่ข้างหูเราแล้วและนี่อะไรอ่ะอุ้ยชิ้นต่อมาชิ้นต่อมาอุ้ยเหมือนแมวที่บ้านอีกแล้วเจอกล่องที่ไหนเจอเอ็ดดุ่มนี่นั่นเลยเนาะใช่ไหมคะเอ็ดจีเอ็ดจีสรุปมันคือพวงกุญแจน่ารักเฉยๆหรือมันมี meaning มากกว่านั้นอะ
มันก็เล่นเฉยๆอะ
ก็ทำอะไรก็ได้ทำไปเถอะอะไรอย่างงี้
จะมองว่าน่ารักก็ได้
จะมองว่าวิตฐานก็ได้ด้วย two in one ไปอีกนะคะชิ้นต่อมาจึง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 
มันคืออะไร
มันคือก้อนอิฐก้อนเนื้อสเต็กสเต๋าอะไรหรือเปล่ามันคือเป็นโฟมเฉยๆอะเหมือนอันเอาไว้แบบโมโหใครแล้วปาใส่อะ อุ้ยเอ็ดดี้ตกใจ
มันคือเครื่องมือก่อสร้างสำหรับขว้างปลาเขาบอกว่าสามารถแจกจ่ายขว้างปาความรักอันหนักแน่นผ่านแท่งไม้และก้อนอิฐ
ความรัก
ไม่ต้องกังวลว่าผู้รับจะกระอักกระอ่วนความรักอันหนักแน่นของเราที่มอบให้
เคียวรับความรักของเรานะ เออมันต้องปาอัดเหรอเราขอโทษนะเราแบบ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไหนเธอปาความรักมาหน่อยอุ้ยรู้สึกได้รับความรักช้าปาความรักมาให้เราจะให้เธอรับไม่ต้องปาให้เราหน่อยปาให้พี่หน่อย
โอ้ย
อุ้ย
เจ็บไหม
โอ๊ยเจ็บมาก อันไหนไหนจะปาความรักมาให้เราหน่อย
โอ้ย
โอ๊ยอะไรอะคุณไหนไหนปามาเร็ว
เดี๋ยวนะปาด้วยความรักที่สุดเท่าที่จะมีได้
<laughs> ง้างมือแรงมากเลยนะ อ๋อ
ครับรักแค่นี้เองเหรอ
โอ้ย
เรื่องของฉัน
ชาร์ปไม่รักเราแบบหนักแน่นอย่างเงี้ยเหรอ
มาใหม่ กลัวเธอจะเป็นอะไรไง
อ๋อ
เอานะความรักนะ
โอ้ย
โอ้ยได้เรา
แมวกระเจิงเลยอะ
ต้องรักแรงอย่างนี้เลย
รักคนดูรักคนดูใจเย็นกล้องแพง
รักคนดูนะคะรักคนดู รักคนดูไม่ใช่อะเราก็เหมือนแบบเป็นการคิดคอนเซ็ปต์สินค้าที่แบบทำก่อนแล้วค่อยคิดอะนึกออกป่ะเหมือนเวลาเราส่งโปรเจกต์ครูบางทีไอเดียไม่มีหรอกทำไปก่อนแล้วค่อยไปแถอีกทีดูว่าขายใครดี
เอามาเป็นหมอน
แข็งอะนอนไม่ได้อะ
ไม่หมอนนอนหลับแบบนอนอิงอะไรอย่างเงี้ย
ยิงไม่ไหวอะ
เอาไว้ปลาแหละ
เฮ้ยมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยคือเรายังไม่แกะชิ้นใหญ่ออกมานะคะเราจะมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกมาให้ดูก่อนจึมจืดเดินมีใครอยากกินหมูกรอบไหม
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไอ้ปากกาซื้อมาเพื่อ
จ้าพวงกุญแจหมูกรอบ
อันนี้เราชอบ
พวงกุญแจโอนิกิริ
น่ารัก
น่ารักอยู่แล้วก็พวงกุญแจเกี๊ยวซ่า
ไม่เหมือนปลาหมึกเลย
แจเล็กๆมาอีก3ชิ้นตอนนี้กี่ชิ้นแล้วอะ1 2 3 4 5เป็น5แล้วกันเนาะเพราะพวงกุญแจเหมือนกันนี่คืออะไร
โชว์พุง
ต่อมาน่าจะเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วที่จะมีได้นะคะและนั่นก็คือเจนชวม เฮ้ยน่ารักเฮ้ยเป็นแมวด้วยอะเพิ่งเห็นตอนแรกนึกว่าหมาเฮ้ยเหมือนเขารู้ว่าเราเป็นทาสแมวเลยอะ เฮ้ยน่ารักเฮ้ย เอ็ดดี้เอ็ดดี้แมวนะแมวนะแมวน่ารักน่ารักเหมือนแมวอย่างเงี้ยมันต้องมีโดนเนี้ย1 2 3น่ารักอะแล้วตัวยาวมากอะทุกคนตัวยาวไม่สุดไม่สิ้นเจนเหมือนหมอนข้างอะตัวยาวมากจริงยาวเหมือนงานวิตถูอะ
ชื่ออันนี้เขาชื่อว่าตุ๊กตาแมวยาว
อ่ะเดี๋ยวเราอ่านดีกว่าไหมมาเขาบอกว่าสิ่งนี้คือตุ๊กตาแมวยาวนะคะทุกคนคะพูดถึงเรื่องแมวนั้นเข้าใจกันว่าทุกคนเห็นว่าแมวคือแมวแมวเป็นตัวตัวแต่ใครจะรู้ว่าร่างจริงของแมวนั้นเป็นอย่างไรเอ้ยต้องถามอ้าวทีนี้เอ็ดดี้หายเลยสถาบันวิจัยลึกในป่าลับได้ออกมาเปิดเผยผลวิจัยแล้วว่าจริงๆแล้วนอกจากการที่แมวสามารถเป็นของเหลวได้นั้นก็สามารถกลายเป็นของแข็งสู้มือของเราได้อีกสรุปก็คือไม่มีอะไร
ก็มันไม่มีอะไรก็แค่อาจจะเฉย
แมวยาวมันแมวเหลวแล้วมันยาวมากเลยไหนหัวนี่หัว sit up <laughs> น้อง sit up เราควรรู้สึกอะไรอะตอนเนี้ยเราพูดไม่ถูก
ไว้เป็นหมอนข้างไงก่อน
คือตอนออกมาตัวเล็กๆก็นึกว่าตัวเล็กๆใช่ป่ะสักพักตึงแบบ <laughs> น้องยาวน้องยาว
อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ซอฟมารวิจแถว
มามีดูดิมามีมีแมววิตฐานด้วยล่ะคือรวมๆนะคะมีหมดนี่นี่ก็คือแบบนอนหลับสบายอยู่เหมือนกันนะแมวนี่นุ่มอยู่เหมือนกันนะแล้วเวลาใครจะมาปลุกเราใช่เราก็แค่แบบ <laughs> ใจเขา
มาด้วยความรัก
รู้แล้วไว้ทำอะไรเวลาแมวมันจะเงียวเงียวใส่กันไงก็ปาไปกลางวงมันก็ไม่มีใครเจ็บแล้วแมวก็ตกใจเหมือนไปแค่ เอาละค่ะสรุปเลยนะคะว่ากล่องสุ่มร้านลึกในป่ารับราคา750 บาทที่ซอฟซื้อมานะคะก็มีแมวเหลว1ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะมีผ้าปิดตากบมีมตัวนี้มีงานวิตถูอีก1ตัวนะคะที่ก็สามารถจะประดับอะไรก็ได้หรือจะเป็นพวงกุญแจพกพาไปไหนก็ได้นะคะมีกระเป๋าดินสอปลา สักสายพันหนึ่งแล้วก็มีก้อนอิฐที่แสดงถึงความรักพวงกุญแจของกินทั้งหลายนะคะก็รวมๆกันมาเราก็ได้หลายชิ้นอยู่เนาะอะไรอะ
สนใจปลา
สนใจปลาหรือสนใจอันนี้อยากกินหมูกรอบครับสรุปแล้วไอ้กล่องที่เราเปิดมาวันนี้เนี่ยจริงๆเขามีคำโปรยด้วยนะคะทุกคนเขาบอกว่าโปรโมชั่น 11 11 1 1 1 1 1 1 1 1 1 กล่องลึกลับจากบ้านเจ๊หวีที่ถูกยกเขา
ก็คือไปยกเขาหวาย
ไปขโมยใครมา Mystery Box บรรจุสินค้าลึกลับจากป่าถูกลักลอบนำเข้ามาผ่านเส้นทางธรรมชาติ
คนพูดแหละ
เหมาะสำหรับคนที่อยากซื้อของให้แฟนแต่ขี้เกียจคิดหรืออยากเสียตังค์ให้ร้านแอดแต่ขี้เกียจคิดก็ได้มี3ขนาดไม่ต้องกลัวว่าจะเกลือการันตี5ดาวตั้งแต่โลแรกเริ่มต้น250 450แล้วก็750อันนี้คือเราซื้อมาแบบแพงสุดเลยก็ต้องขอโทษบ้านเจหวีนะคะถ้าเจหวีดูอยู่ก็ส่งที่อยู่มาเดี๋ยวหนูส่งกลับไปให้ขอโทษจริงๆนะคะก็ไม่รู้มาก่อนว่าผ่านเส้นทางธรรมชาตินะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีใครไม่สบายก็อย่าลืมบอกเราด้วยนะ เย้เอาละค่ะและนี่ก็คือการแกะของสุ่มนะคะของที่โดนยกเขาจากบ้านเจ๊หวีนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะและถ้าเกิดชอบของชิ้นไหนในกล่องสุ่มลึกๆในป่าลับของพวกเราก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันในใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถรับชมซอฟรีวิวเอ้ยไม่ใช่ดิผิดช่องดูคลิปช่อง softpomz ย้อนหลังนะคะมีคลิปมากมายเลยกดดูที่ตรงนี้นะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนดูคลิปอื่นๆต่ออีกสนุกๆเพลินๆเผื่อว่ายังกินข้าวกันไม่หมดเนาะหรือจะดูช่อง softpomzchannel นะคะตอนซอฟรีวิวก็มีของรีวิวแปลกๆสนุกๆอีกเยอะมากเช่นกันอย่าลืมกดดูทั้งสองช่องกดติดตามทั้งสองช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ